สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดบางเบิดนะครับ ดูครับสังเกตดูเขาด้านนู้นนะฮะเขาเรียกว่าเขาเบิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานปลาพอดีนะครับ ตรงนี้จะเป็น เพิงของชาวประมงชาวบ้านนะครับพอดีSunitJoขับมอเตอร์ไซค์ข้ามฝั่งมาจากบางเบิดนะครับ ก็มาเจอนี่ครับ โอ้คนกำลังแกะเลยครับนี่ครับ
เนี่ยในท้ายตรงนี้มันก็ได้เนี่ยกำลังติดอวนเนี่ย
โอ้ นี่ครับกำลังติดอวนเลยโอ้เยอะมากเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเขาได้เยอะนะฮะนี่ครับดูครับ นี่คือทรัพยากรทางทะเลนะครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยฮะที่เขาได้มานะครับ ชาวประมง พื้นที่แถวนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ข้ามฝั่งเขามาจะมีชุมชนบางเบิดนะครับ ทางด้านนี้นะฮะทางด้านวัดบางเบิดท่านนี้นะฮะ เขาก็จะออกไปหากันเป็นประจำนะครับ ก็วันนี้ก็ ถือว่าผลงานใช้ได้ครับ ได้มาเยอะฮะพอได้ขายพอได้เลี้ยงครอบครัวนะครับนี่ครับ โอ้นี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
กั้งค่ะ
กั้งนะครับโอ้บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะเด็กๆบางทีไม่เคยเห็นนะเขาเรียกกั้งกระดานนะฮะ
กั้งกระดาน อืม
นี่คือตัวเป็นๆนะครับกำลัง ดิ้นเลยครับแบบนี้ครับ
อืม
โอ้นี่ครับตัวคล้ายๆกับสัตว์ประหลาดสักอย่างหนึ่งนะฮะ มันเป็นแบบตัวแข็งๆนะฮะ แต่ไม่น่าเชื่อครับเขาจะมีเนื้อนะฮะ ทานได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะ รุ่นยุคไดโนเสาร์นะครับหลงเหลือหลุดมาถึง ปัจจุบันนี้นะครับ รูปร่างของเขานะฮะ หน้าตาแปลกประหลาดนะครับดูนะครับ ก็อยู่ในตระกูลของ กุ้งนะฮะตระกูลของกุ้งทะเลนะครับ แต่รูปลักษณ์ก็จะ แตกต่างจากกุ้งไปเยอะพอสมควรนะนี่ครับ มันจะเป็นแข็งๆนะมีเปลือกแข็งนะครับ เวลาเคาะดังป๊อกป๊อกป๊อกเลยนะฮะตัวนี้ก็จะมีเนื้อส่วนตรงลำตัวเขานะครับ ส่วนต่อมาจากหัวนี่ครับจะมีเนื้อ คล้ายๆเนื้อกุ้งเลยครับ เวลาไข่หรือว่าเวลา วางไข่อะไรเขาก็จะ แบบคล้ายๆกุ้งเลยครับเขาจะมีไข่ตรงหน้าท้องเขานะฮะ ตัวนี้ไม่ไข่นะ
เนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเอาตัวไข่ให้ดูเนี่ย
เดี๋ยวดูตัวไข่นะครับ คือเขาจะเป็นตระกูลเดียวกับกุ้งนะฮะ
ไข่มันหลุดกันหมดแล้วเนี่ย
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เจ้ากั้งนี่ครับมันจะมากับฝูงของปูนะ
อืม
มันจะหลุดเข้ามาในฝูงปูนะคือเขาจะ
สงสัยน่าจะใช่อ่ะ
เวลาติดจะติดมาด้วยกันนี่ฮะนี่ครับ ดูครับ
ตังเตอเขาเห็นไหมตัวไข่ลากทราย
อันนี้คือภาพสดๆนะครับ จากหาดบางเบิดนะฮะ อันนี้คือไข่ของกั้งนะฮะเห็นไหมครับ จะมีไข่ที่หน้าท้องคล้ายๆพวกกุ้งพวกอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือไข่แก่แล้วนะฮะ พร้อมที่จะสลัด พร้อมที่จะออกเป็นตัวอ่อนนะครับนี่ครับ โอ้ยสีเหลืองสวยนะครับ แต่นี้ทานไม่ได้นะครับ ทานได้แต่ก็ไม่อร่อยนะมันคงจะไม่มันอ๋อมันใช่ไหมครับ
ได้ ทานได้ มันนะมันชอบมัน มันจะกินอร่อยกว่าไข่มันจะกินอร่อยกว่าไข่ลากทรายปูอีกไข่กั้งเนี่ยไข่นอกอ่ะ
นี่ครับดิ้นๆเลยฮะนี่ครับสดๆครับ โอ้โหดูครับดูครับดูครับนี่ครับสดๆเลยฮะ โอ้โหสุดยอดของความ สดๆนะครับจากหาดบางเบิดเลยนะครับ นี่ครับถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวที่บางเบิดนะครับ จะได้ชมภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวนะฮะ ก็มาชมความงามของเกาะทะลุนะครับ แล้วก็มาเที่ยว มาทานอาหารทะเลสดๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ คุณลุงมาช่วยแกะหรือว่าเป็นเจ้าของ
ช่วยแกะช่วยแกะ
อ๋อมาช่วยแกะเฉยนะครับ นี่ครับ
เอ๊ะเหมือนหายตัวนี้ไปให้น้องที่น้องแต่โพสต์ลงข้างนอกดิ
ลุงเขามาช่วยแกะนะฮะ
กลางเนี้ย
ปูก็ได้เยอะนะครับดูครับ
ท้ายในตะกร้าไปด้วยก็ได้
นี่ครับปูก็ได้เยอะครับโอ้
แล้วโพสต์ลงได้นาวส่งไปในรูปของน้องนะ
สุดยอดเลยปูนะครับเอ๊ะ
ของน้องมันท้ายไม่ชัด
ทำไมปูไข่ปูกับไข่กั้งคล้ายๆกันนะสีเหลือง
คล้ายๆแต่ไข่กั้งจะกินอร่อยกว่า
ไข่กั้งกินอร่อยกว่านะ
มันจะมันกว่า
นี่ครับดูครับตัวนี้คือตัวเมียนะ เวลาจับต้องคอยระวังนะฮะ เดี๋ยวมันจะนี่ครับไข่เอ๊ะไข่เหลืองๆเหมือนกันนะนี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับ
อือฮึ
นี่ครับไข่กั้งกับไข่ปูครับดูครับ ดูหน้าตาครับ <laughs> แต่ไข่กั้งจะสีเหลืองสุกกว่านะเหลื
มันจะเม็ดใหญ่กว่า
องกว่า พอดีมิสเตอร์ฮอสเซียมานะก็เลยพอดีจังหวะพอดีมาหาอะไร ไปให้เขาทานหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาไปคิดตังค์กับมิสเตอร์ฮอสเซียแล้วกันนะครับนี่ครับ อันนี้ทั่วไปนะครับเขาจะขายโลละ เท่าไหร่ครับกั้ง
170
170นะฮะเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวSunitJoมาซื้อตรงนี้เขาจะลดให้นะครับประมาณ150นะฮะ ไม่แน่ใจว่าลดหรือเปล่านี่ครับสดๆเลยครับโอ้โห นี่เลยครับนี่เลย เอาไปสัก2 โลก็พอตะกร้านี้น่าจะกี่โลครับเนี่ยเยอะนะเนี่ยผมว่า ประมาณเกือบ80 ตัวได้ฮะตะกร้านี้นะ น่าจะสัก 4-5 โลได้นะครับหนักนะครับ
น่าจะได้
นี่ปูก็ประมาณสัก 5-6 โลได้นะครับแต่ยังแกะไม่หมดฮะ ยังแกะไม่หมดเลยนะครับอีกเยอะ โอ้โหโอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับเพื่อนๆครับ ถ้ายังไงก็มาเที่ยว ที่จันทิมารีสอร์ทหรือว่าเที่ยวที่หาดบางเบิดก็ แวะมาชมวิถีชีวิตของ ชาวประมง ท้องถิ่นบางเบิดได้นะครับที่นี่นะฮะก็ ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วกันนะครับนี่ครับกั้งสดๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีกินตลอดทั้งปีนะครับกั้งนะฮะจะมีบางช่วงบางฤดูกาลเท่านั้นนะฮะ นี่ครับแบบนี้ฮะแต่ว่าปูนี่อาจจะมีตลอดนะแต่กั้งนี่ก็หายากนะตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าเริ่มจะสูญพันธุ์แล้วหรือเปล่านะครับ ก็หาทานยากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ